เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Silver and Blood กันอีกเช่นเคยกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการจัด tier list ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาทำการไกด์มือใหม่ part ที่ 1 ในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยเราควรหาตัวละครอะไร ระบบอะไรที่ควรรู้กาชาควรสุ่มตัวไหนจัดทีมในรูปแบบอะไร และที่สำคัญสายฟรีไปรอดหรือเปล่าในเกมนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆ เยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LG Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปทำการแนะนำระบบของตัวเกมนะครับ ผมขอบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ใส่ item code นะครับผมจะทำการวางลิงก์โค้ดไว้ใต้คลิปนี้ ซึ่งโค้ดตอนนี้มีอยู่ประมาณ 8 โค้ดแล้วนะครับเพื่อนบอกเลยนะครับรีบกรอกก่อนที่โค้ดจะหมดอายุนะครับหลังจากที่เราได้ทำการลองเล่นครับบอกเลยครับว่าเกมนี้ rate กาชาดีกว่าที่คิดไว้ทุกคน โดยปกติแล้วนะครับเกมกาชาที่เราเล่นหลายๆคนครับ rate มันจะค่อนข้างโหดนิดหนึ่งกว่าจะได้ตัวละครระดับ SSR แต่บอกเลยครับว่ามันไม่ใช่สำหรับเกมนี้ และตอนนี้ครับตัวเกมมีการเพิ่มตู้ Pick Up ตัวใหม่ครับสำหรับตัวละครน้องลาเมีย rate up ในส่วนนี้ครับเราจะต้องใช้เพชรในการสุ่ม โดยที่เราจะต้องใช้หยดเลือดอยู่ที่ประมาณ 3,000 ในการสุ่ม 10 ครั้ง ผมสุ่มไปทั้งหมด 10 roll แรกนะครับผมก็ได้ตัวละครน้องมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งระยะเวลาของการอยู่ของตู้น้องนะครับอยู่ที่ประมาณ 17 วันกับอีก 14 ชั่วโมงนั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปทำการสุ่มตู้ตัวละครอื่นๆต่อจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราได้ลองเล่นครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่มีบทบาทในการใช้งานกันหน่อยละกันครับสำหรับการเล่นในส่วนของตัวเกม Silver and Blood นะครับก็จริงๆแล้วตัวละครเราสามารถอิงตาม meta ก็ได้ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมา คือหลักๆ แล้วเราสามารถวางตัวละครภายในทีมนะครับอยู่ได้ประมาณ 5 ตัวละคร โดยที่เราจะแบ่งเป็นสายโจมตีเวทโจมตีกายภาพ มีแท้งมีสาย CC แล้วก็มีสาย support ใช่ไหมครับ โดยที่เราลองเล่นมานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดภายในเกมครับนอกจาก damage ที่เพื่อนๆจะหาในช่วงต้นเกมแล้วตัวละคร support เนี่ยจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรจะสำคัญมากๆ เพราะอย่าลืมว่าในการเดิน content ต่างๆของตัวเกมครับมันก็จะมีบทต่างๆให้เราลง ไม่ว่าจะเป็น normal และก็ hard นะครับเราสามารถเปลี่ยนบทบาทในส่วนนี้ได้ เวลาเราจัดทีมนะครับมันจะมีการวาง formation ของทีม โดยที่การจะวางเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แต่ละตัวละครที่เราวางครับมันจะมีเส้นสายตรงนี้ครับเพื่อทำให้เรารู้ว่าเอ้ยตัวละครที่เราวางตรงนี้ครับจะต้องสู้กับตัวละครอะไร และฝั่งตรงข้ามจะตีตัวไหนของเรา ซึ่งในส่วนนี้ครับผมมองว่าควรมีตัวละคร support อย่างน้อย 1 ตัวละครภายในทีม จะเป็นตัวละครระดับ SR ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวละครระดับ SR ที่ตัวเกมให้มาก็ได้ครับอย่างน้อยก็ต้องมีตัว support ที่จะเป็น การฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนนะครับทำให้เราอยู่ในสนามได้นานยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวแท้ง1ตัวครับเอาไว้ยืนแนวหน้ารับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่ายืนชนของฝั่งตรงข้ามได้เลย ซึ่งทีมของผมตอนนี้ครับยังไม่มีสายแท้งนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Assassin Damage แล้วก็จอมเวทนั่นเอง การจัด formation เราอาจจะต้องปรับ formation ให้ตัวละครของเราเนี่ยยืนในสนามได้นานยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ formation เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดต่อสู้ได้เลย ตัวเกมจะมีการกดใช้ skill ultimate นะครับ โดยที่เราจะต้องสะสม ultimate core พลังงาน จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการกดใช้อัตโนมัติ เราสามารถกดอัตโนมัติ auto ปกติก็ได้ หรือว่าจะกดเองก็ได้ครับ โดยการตั้งค่าในส่วนนี้ครับ มันก็สามารถปรับเปลี่ยนแอนิเมชันได้ จะเปิดไว้หรือว่าปิดไว้ก็ได้ ถ้าใครชอบดู cutscene ก็เปิดไว้ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็สามารถปิดไว้ได้นะครับ formation ประมาณนี้ครับ จะทำให้เราสามารถไต่ด่านในช่วงต้นเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างการไต่ด่านนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับตัวเกมมันจะมีอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ นั่นคือระบบถ่ายทอด หลังจากที่เราเล่นมาครับ ระบบนี้เป็นระบบที่หลายๆคนคุ้นเคยแน่นอน นั่นคือระบบที่เราจะต้องอัพตัวละครหลักอย่างน้อย 5 ตัวละครนะครับ และตัวละครที่ 6 ที่ 7 เนี่ยเราสามารถนำมาลิงก์ได้ คล้ายๆกับตัวเกมอื่นๆที่เราเคยเล่นมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก Cat Fantasy FK Journey หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามครับ มันจะเป็นการลิงก์เลเวลตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครครับมันจะมี maximum level ของการอัพนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR นะครับ ถ้าเริ่มต้นมานะครับ มันจะสามารถอัพตันได้อยู่ที่ประมาณเลเวล 80 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการแบบว่าทะลวงขั้นหรือว่าได้ตัวละครซ้ำมาครับ เราก็สามารถข้ามขีดจำกัดในส่วนของเลเวลได้ ในส่วนนี้เราสามารถใช้ตัวละครระดับ SSR เป็น standard หลักก็ได้ครับ แต่ถ้าเราเล่นไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเลเวลมันเกิน100บวกๆไปแล้วนะครับ คุณสามารถใช้ตัวละครระดับ SR เป็นตัวหลักในการ sync level ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่หลายๆคนคุ้นเคยเนาะ ซึ่งถ้าบางคนอัพเลเวลผิดไปแล้วเนี่ยเราสามารถรีเซ็ตได้ไหม สามารถรีเซ็ตได้ครับ แต่ตัวเกมเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ 3 วันในการรีเซ็ตเลเวลในส่วนนี้ ซึ่งจะเป็นการรีเซ็ตทั้งหมดของตัวละครที่เราทำการอัพมานั่นเองนะครับ ที่เป็นตัวนั้นนะ ซึ่งผมก็มีการอัพพลาดไปบางส่วนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการลิงก์ ซึ่งตัวละครและก็ระบบเนี่ยเราพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกาชาภายในเกมกันหน่อยละกันครับ ต้องบอกกันก่อนว่ากาชาภายในเกม Silver and Blood เนี่ยมีให้เรา หาเนี่ยเยอะมากๆครับ อันดับแรกเลยครับผมนั่นคืออาหารมื้อแรกสำหรับอาหารมื้อแรกครับ การมาเยือนครับคุณได้ 10 roll login ต่อเนื่อง 7 วันครับคุณได้อีก 10 นะครับนี่แล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆ อีกเพียบเลย แล้วก็จะมีในส่วนของจันแรมที่เราจะสามารถสำเร็จตัวละครระดับ SSR นะครับ1ตัวละครเฮ้ยตัวนี้ไม่แย่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว support ที่โคตรจะดีมากๆเลยถ้าใครสุ่มไม่ได้นะ เพราะว่ามีความสามารถในการสร้าง damage มีการฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ เอามาเป็นตัว support ได้ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีตัวละคร support นะ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โอเคทำกิจกรรมคุณได้แน่นอน แล้วก็จะมี Login 14 วันนะครับ คุณก็จะได้รับกาชาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็มีกาชาตู้ pick up ด้วยนะ จะสุ่มก็ได้หรือว่าจะดองไว้ตู้ต่อไปก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเวลาผ่านบทเนี่ยครับ แต่ละบทเนี่ยจะได้อย่างละ 10 ใบนะครับ จนถึงบทที่ 10 นะครับ รวมๆแล้วคือ 80 ใบนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นอีกเยอะเลย แล้วก็ระบบอื่นๆอีกเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบกิจกรรมของตัวเกม จะเป็นบททดสอบข้างแรม หรือว่ากิจกรรมต่างๆ บันทึกห้วงลึกอะไรเนี่ย สามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ของค่อนข้างดีมากๆ ขอแค่ขยันบอกเลยครับว่าสายฟรีอยู่ในเกมนี้ได้แบบสบายมากๆครับ แล้วก็ระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกระบบหนึ่งครับ นั่นก็จะเป็นพวกระบบลืมเลือนระบบพวกนี้ครับมันจะเป็นระบบที่เราสามารถไปฟาร์มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหอคอยในส่วนนี้เราก็แบบมาลงเพื่อทำการฟาร์มเพชรฟาร์มทองฟาร์มทรัพยากร แล้วก็อื่นๆอีกเพียบนะครับ มันก็จะสามารถไต่ stage หอไปเรื่อยๆ ใครที่ขยันไต่หอครับ ของรางวัลที่จะได้รับเยอะมากๆ และเวลาเราปลดบทที่8-1นะครับ คือมีอะไรให้เรารับอีกเยอะ Arena ดวลเดือด อันนี้คือจะเป็น ranking ของการ PVP Arena ครับ ก็จะได้รับของรางวัลตาม rank นั่นเองนะครับ มีของรางวัลต่างๆ แล้วก็ชิ้นส่วนบางอันเนี่ยเอามาพัฒนาตัวละครได้ด้วยนะครับ นี่มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆ ไหนๆเราก็พูดถึง rate กาชาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกาชากันหน่อยละกันครับสำหรับการสุ่มกาชา มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตู้แรก แล้วก็ตู้ pick up ตู้ที่ 4 ที่มีการอัปเดตเข้ามา โดยที่ตู้ pick up ตู้ที่ 4 ครับ มันจะเป็นตู้ที่จะเพิ่ม rate up ของตัวละครลาเมียให้มากที่สุดนะครับ โดยที่เปอร์เซ็นต์การได้รับตัวละครจะอยู่ที่ประมาณ 2%แล้วก็จะมีโอกาสได้รับ SR ตามอัตราที่ออกเนี่ย 50-50 นะครับ โดยที่จะมีโอกาสออก 50 เป็นตัวน้อง แล้วก็มีโอกาสหลุด rate เรียกง่ายว่ามีโอกาสหลุด rate นั่นเอง ที่จะเป็นตัวละคร SR ตัวอื่นที่จะมีการเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย แต่ผมสุ่ม roll แล้วก็ได้ก็ถือว่าดวงดีนะ ส่วนถ้าหลุดไปแล้วครับรอบต่อไปจะเป็นการการันตีตัวหน้าตู้ ส่วนตู้ถาวรนะครับก็จะมีการสุ่มตัวละครแล้วก็จะมีแท่นบูชาสำหรับแท่นบูชาครับมันจะเป็นตู้ที่เราสามารถเลือก custom ตัวละครระดับ SR แบบปรารถนาได้ว่าเราต้องการตัวละครอะไร ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของคริสตจักรนะครับเลือดบริสุทธิ์แล้วก็อาณาจักรซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถดูในส่วนของ tier list ได้แล้วก็อยากจะปั้นตัวละครอะไรสามารถเลือกตัวละครเหล่านั้นมาวางไว้ได้ สามารถวางได้สูงสุดอยู่ที่ 15 ตัวละครก็ค่อยปั้นทีละตัวไว้ก่อนนะครับผมเอาตัวที่ใช้งานจริงๆ ก็จะทำให้คุณสามารถเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายขึ้นไหนๆก็พูดถึงกาชาแล้วเดี๋ยวเราสุ่มให้ดูเลยนะครับผมนี่ไม่แน่ใจว่าตอนสุ่มในคลิปผมจะได้หรือเปล่านะ ถ้าทุบครั้งที่1เนี่ยอันนี้คือระดับ R ทุบครั้งที่ 2 คือ SR โอ้สุ่มในคลิปไม่เคยออกแต่ถ้าสุ่มนอกคลิปคือ rate ออกดีมาก ถ้าทุบครั้งที่ 3 จะเป็นตัวละครระดับ SR นั่นเอง ซึ่งตัวละครระดับ SR ถือว่าแจกเยอะพอสมควรนะครับอันนี้เราก็สามารถนำมาพัฒนาตัวละครไปได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้ครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคุณก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้แบบ easy มากๆ และในการพัฒนาตัวละครก็อย่าลืมทำตามที่ผมแนะนำข้างต้นไว้ด้วยนะ ส่วนใน part ที่ 2 ครับผมจะมาพูดถึงวิธีการอัพ skill ตัวละครจัดเซตอุปกรณ์ และก็คุณสมบัติต่างๆ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในตัวละครที่คุณเล่นอยู่ณปัจจุบัน อยากทำ CP โหดๆเนี่ยทำยังไง ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ